เราอาจจะเคยเห็นงานแห่นาคทั่วๆไปด้วยกันขี่ควายขี่วัวขี่ม้าขี่ช้างใช่ไหมแห่นาคเข้าโบสถ์กันไปแต่วันนี้จะพาไปดูการแห่นาคแบบใหม่แบบสับแต่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครไปดู
โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย ที่ผมขานรับแบบนี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมขบวนแห่นาคแต่บอกเลยว่าเป็นมิติใหม่ของการแห่นาคในยุค ห้าจี เขาจะมีการแห่แบบไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ งานแรกขอพาคุณผู้ชมไปดูพ่อนาคขี่จรวดแห่นาคกันจ้า โอ้โห นี่ถือเป็นมิติใหม่ของการแห่นาคแบบใหม่แบบสับ ในยุคนี้เลยก็ว่าได้งานนี้จัดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างที่เราเห็นแหละครับคุณผู้ชมเพื่อนพ่อนาคนี่ก็เต้นสนุกสนานนำขบวนส่วนพ่อนาคก็นอนเลยนั่งอยู่บนจรวดหรือจะบอกว่าขี่จรวดก็ได้แถมยังนั่งซ้อนมาบนรถจิ๊บทหารอีกต่างหากแค่เท่สุดๆไปเลยนะซึ่งจรวดหัวแดงโร่สีเขียวขี้ม้าลำนี้เขามีชื่อว่า Little Boy แหมจรวดก็มีชื่อกับเขาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วการแห่นาคขี่จรวดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เรียกรอยยิ้มให้กับชาวบ้านที่พบเห็นได้เป็นอย่างดีเพราะต่างก็ไม่เคยเห็นการแห่นาคที่พ่อนาคขี่จรวดอย่างนี้มาก่อนถามว่าผิดธรรมเนียมอันดีงามไหมดูดูไปแล้วก็คงไม่แหละครับเพราะไม่มีอะไรเสียหายเลย <laughs> มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนี่แหละนาคยุค ห้าจี บรรลุธรรมไวเหมือนจรวด ไปต่อกันอีกงานงานนี้เขาแห่กันทั้งน้ำโดยเขาใช้เรือในการแห่นาคจ้า ดูสิครับแปลกไหมล่ะครับเนี่ยนี่คือการแห่นาคที่มาทางเรือของชาวบ้านที่จังหวัดระยองฮิ และนี่ถือเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่นาคบริเวณปากแม่น้ำระยองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งมีขบวนเรือทั้งหมดสิบสามลำพร้อมแดนเซอร์และเพลงเตือนเตือนที่มาพร้อมกับพ่อนาคสามพี่น้องนี่แหละครับซึ่งการนำขบวนเรือมาแห่แบบนี้ถือเป็นมิติใหม่และเป็นภาพการแห่นาคที่หาดูได้ยากมากๆอีกทั้งยังสร้างเอกลักษณ์ในการแห่เป็นที่จดจำอีกด้วย ส่วนกลุ่มชาวบ้านที่เห็นต่างก็ชื่นชอบการแห่นาคทางเรือแบบนี้เพราะเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในพื้นที่จังหวัดระยองและนับเป็นแนวคิดที่ดีตรงกับอาชีพของคนส่วนใหญ่ในพื้นที่ซึ่งมีอาชีพทำประมงต้องอาศัยแม่น้ำและทะเลในการทำมาหากิน
เป็นการแห่นาคแบบใหม่เราอาจจะเคยเห็นบ้างหรืออาจจะไม่เคยเห็นบ้างแต่ถ้าคุณผู้ชมเคยไปร่วมงานแห่นาคอะไรที่มีความแปลกๆแบบนี้ส่งข้อความหรือว่าส่งรูปภาพมาแนะนำมาบอกกล่าวกันได้นะจ๊ะ
ครับ